อ่ะอันดับแรกก่อนอย่าลืมว่าพูดถึงเรื่องของ verb tense เราก็ต้องเข้าใจความหมายของการใช้ tense นิดหนึ่งนะครับ คือ tense เนี่ยมันคือสิ่งที่เอามาใช้ในประโยคเพื่อพูดถึงเรื่องเดียวนะครับ คือเรื่องของเวลาถูกไหมครับ tense คือตัวบอกเวลาว่าประโยคนี้มันอยู่ในช่วงอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตโดยไม่ต้องพูด keyword ทางเวลาอื่นๆนะครับ คือใช้ tense เนี่ยในภาพรวมความคร่าวๆของความหมายของมันก็บอกมาเรียบร้อยแล้วเนาะจากการใช้ tense นะครับ แต่ทีนี้ก็ต้องเข้าใจว่า tense มันสื่อด้วยอะไรของคำอะไรในประโยค ซึ่งมันก็เขียนมาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะว่า verb คือคำที่เอามาอธิบายถึง tense นะครับ หน้าตาของ verb แต่ละตัวแต่ละประเภท มันจะบอกเราได้ว่า tense ของประโยคนั้นคืออะไรนะครับ tense ของประโยคนั้นมันอยู่ในช่วงเวลาไหนนั่นเอง นี่คือประเด็นของเรื่องของ tense นะครับ และอย่าลืมผมมี 2 ข้อแรกที่เขียนว่า ground rule เป็นกฎพื้นฐานเลยของการใช้ verb ในประโยค อันดับแรกทุกคนต้องทราบว่าทุกคนต้องระลึกตลอดเวลาพูดถึงเรื่อง verb คือทุกประโยคนะครับ ประโยคใดก็ตามมี verb หลักได้แค่ 1 ที่นะครับ 1 ที่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ 1 ประโยคนะครับ มี 1 main verb นะพูดว่า main verb ก็คือ verb tense ความหมายเดียวกัน คือมีการใช้ tense ในประโยคเนี่ยได้แค่ครั้งเดียวที่เดียวใน 1 ประโยคเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเราเจอ 1 ประโยคมี 2 หรือว่า 1 ประโยคมีเรียกว่าอะไร มีการใช้ verb ซ้ำกันเบิ้ลกัน tense 2 อันแปลว่ามันไม่ใช่ประโยคเดียวแล้วเนาะ หรือไม่ก็มันใช้ผิดแน่นอนนะครับ อ่ะ นี่คือประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 นะครับ ประเด็นเดียวกันเนาะนะครับ 1 ประโยคมี verb หลักได้ที่เดียวอ่ะประเด็นที่ 1 เมื่อกี้ผมอาจจะพูดถึงประเด็นที่ 2 มากกว่า แต่ประเด็นที่ 1 คือบอกว่า every sentence must contain a verb นั่นหมายถึงประโยคจะเป็นประโยคได้ต้องมี verb นะครับ point คืออันนี้ มันไม่มีประธานไม่เป็นไร มันไม่มีกรรมไม่เป็นไร แต่มันต้องมี verb โอเคนะครับ นี่คือ point ของประโยค ต้องเข้าใจว่าประโยคประกอบไปด้วย verb อ่ะ พูดถึง verb พูดถึง tense พูดถึงเวลา เรามารีวิวกันนิดนึงนะครับ โดยการดูจากฐานกราฟว่า เอ๊ะแต่ละ tense เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของช่วงเวลากันนะในภาพรวมโครงร่างคร่าวๆก่อนนะผมเขียนเส้นนี้นะครับ ซ้ายขวาด้านซ้ายมือคืออดีต ด้านขวามือคือไปในทางอนาคตนะครับ เส้นตรงกลางคือเส้นปัจจุบันเนาะอ่ะเรามารีวิวกันนิดหนึ่งนะครับในคอนเซปต์ของ tense ว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้างเอาพูดถึง tense ที่เกี่ยวกับปัจจุบันหลักๆ มันมีกี่ tense หลักๆมีอยู่ 2 tense ใช่ไหมฮะที่พูดถึงปัจจุบันนั่นก็คือ present simple tense และ present continuous tense นะ tense ไหนที่บอกว่าสื่อถึงเวลาณตอนนี้ present simple หรือ present continuous เวลาณตอนนี้ ตอนนี้คือ continuous ถูกต้องนะครับ เวลาพูดถึงกริยาที่เกิดขึ้นบนเส้นปัจจุบันคือเวลานี้พอดีเลยเนี่ยต้องเป็น present continuous นะครับ ส่วน present simple นะสื่อถึงอะไรครับ present simple ในความหมายของมันคือพูดถึงหลายคนอาจจะจำได้อยู่แล้วว่ามันคือ fact และ routine ใช่ไหมครับ routine จำได้เนาะ routine คืออะไร การกระทำซ้ำๆนะครับ การเกิดขึ้นทุกๆวันทุกๆอาทิตย์ทุกๆอะไรก็แล้วแต่ซ้ำๆนะครับ ฉะนั้น present simple ไม่ได้จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นนะจุดปัจจุบันนะครับ present simple คือสิ่งที่คลุมปัจจุบันไว้อยู่ หมายความว่าไง หมายความว่ามันเกิดขึ้น มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นตั้งแต่อดีตซ้ำมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน และต่อไปมันก็ยังจะเกิดขึ้นซ้ำๆอีก ฉะนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องสื่อถึงณเวลานี้เสมอเนาะสำหรับ present simple นะครับ ฉะนั้น present simple ในความหมายทางภาพทางเวลาเนี่ยคือมันคลุมช่วงปัจจุบัน คลุมทั้งอดีตทั้งปัจจุบันทั้งอนาคตไว้อยู่นะครับ นี่คือ meaning ของมันเนาะพูดถึง past simple ง่ายๆนะครับ มันก็จะอยู่ในด้านหลังของเส้นทางเวลาเนาะ past simple คือพูดถึงอดีตที่เกิดขึ้นและจบไปแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่จบไปแล้วไม่เกี่ยวข้องใดๆกับปัจจุบันเลยนะฮะ พูดถึงอดีตล้วนๆจะเห็นว่ามันมีแค่ อยู่บนเส้นในอดีตเท่านั้นนะครับ ส่วน present เอ้ยไม่ใช่ present สิ past continuous นะครับ สื่อถึงอะไรนะมาดูกัน past continuous มันจะกินช่วงเวลาในอดีตประมาณนี้นะเห็นความต่างกันไหมนะครับ past simple เนี่ยสื่อถึงเหตุการณ์แค่ว่าเหตุการณ์มันจบไปแล้วในอดีตนะครับ แต่ past continuous สื่อถึงเหตุการณ์ในอดีตเหมือนกัน จบไปแล้วหรือยัง จบไปแล้วไม่เกี่ยวกับอนาคตเนาะ ผมเขียนแค่ตรงนี้คืออดีตอย่างเดียวนะครับ เหตุการณ์ในอดีตที่กินเวลาพอสมควร ต่างกันนิดนึง อันนี้เนี่ยความสำคัญคือมันจบไปแล้ว ไม่ได้บอกว่าใช้เวลานานไม่นาน หรือยังไงนะครับ แต่ past continuous มันสื่อถึงช่วงเวลาที่ ใช้เวลามากกว่าปกติ แต่จบไปแล้วในอดีตเนาะนี่ทวนเฉยๆนะครับให้เห็นภาพหน้าตาว่าแต่ละ tense มันต้องมาวางไว้ตรงไหนเกี่ยวพันยังไงกับ เส้นทางเวลานะครับอ่ะมันจะเหลืออีก2 tense หลักๆ 3 tense หลักๆนะครับนั่นก็คือ perfect tense เนาะอ่ะพูดถึง perfect tense ผมเขียนอีกเส้นหนึ่งละกัน เพราะว่า ข้างบนมันไม่พอละนะฮะอ่ะ เอา present perfect tense ก่อน present perfect tense รู้ไหมครับว่ามันเอามาใช้ทำอะไร present perfect tense พูดถึง perfect เนาะอันดับแรกเลยความเข้าใจคือมันต้องเกี่ยวข้องกับเวลา 2 จุดเสมอ นี่คือ perfect นะครับ perfect present perfect แปลว่าเวลาหนึ่งมันต้องเกี่ยวข้องกับ present ถูกไหมนะครับ นี่กำลังพูดถึง present perfect tense เนาะเวลาหนึ่งของ present perfect ต้องเกี่ยวข้องกับ present นะครับ อีกเวลาหนึ่งของ present perfect คือเกี่ยวข้องกับอดีต นะครับฉะนั้นความหมายของ present perfect tense คือหมายถึงว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีต และมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ปัจจุบัน นี่คือ perfect นี่คือ concept ของ perfect เลย คือมันคลุม 2 จุดเวลาเสมอ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าพูดถึงแค่ past tense ธรรมดา มันไม่เกี่ยวกับปัจจุบันเนาะมันเกี่ยวกับแค่ past เฉยๆ พูดถึง present มันก็เกี่ยวกับแค่ present เฉยๆนะครับ แต่พอพูดถึง perfect ปุ๊บ เกี่ยวทั้ง 2 จุดนะครับ มันเชื่อมทั้งอดีตและปัจจุบันไว้ด้วยกันนะครับ นี่คือ present perfect เนาะ พูดถึง perfect tense มี 2 ตัวอีกนะครับ คือ present perfect simple คือ present perfect ธรรมดาผมไม่เขียน simple แล้วกันนะครับ และ present perfect continuous นะครับ จะมี 2 ตัวอ่ะ present perfect simple และ present perfect continuous ทั้งคู่เกี่ยวข้องกับ 2 จุดเวลาเหมือนกัน มันคือ present perfect ไงนะครับ ต้องเป็น 2 จุดเวลา จุดหนึ่งเกี่ยวกับปัจจุบันแน่นอนเหมือนกัน แต่ทีนี้มันมีความหมายที่ต่างกันอยู่เนาะ ผมยกตัวอย่างพูดถึงให้ละกันนะครับ บอกว่า present perfect เนี่ยลองยกตัวอย่างประโยคดินะครับ หน่อยสิว่าประโยคมันควรจะเขียนยังไงนะ present perfect ประกอบไปด้วยประธานตามด้วย modal verb คือ have หรือ has ถูกไหมครับ I have ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ถูกไหมครับ บอกว่า I have washed my car พูดอย่างนี้แล้วกัน ตัวอย่างประโยคเนาะ ถ้าเป็น past simple เราจะพูดว่า I washed my car ถูกไหมครับเปรียบเทียบกัน 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะคือ present perfect continuous present perfect continuous เราจะเขียนโครงสร้างประโยคว่า I have ตามด้วย been ก่อนเนาะแล้วตามด้วย verb ing washing my car นะครับอ่ะทั้ง 3 ประโยคนี้แน่นอนใน TOEIC เนี่ยนะมันไม่ได้ test เรื่องของ understanding แบบขั้นลึกในเรื่องของ tense มาก แต่เราก็ควรจะต้องเข้าใจเพื่อเราจะได้ไปอ่านใน passage ให้ได้และตีความทางเวลาถูกต้องนะฮะอ่ะสามประโยคนี้จริงๆ แล้วเราจะเห็นว่าเอ้ยมันเพิ่มคำว่า have มา มันเพิ่มคำว่า been มานะครับ เพิ่มสั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้ไม่เพิ่มคำทางเวลาอะไรเลยเนาะ แต่ meaning ทางเวลา 3 ตัวเนี้ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ มันต่างกันหมดเลย meaning ทางเวลานะ มาลองนึกดูสิครับว่ามันจะต่างกันยังไงบ้างจากตีความเนาะมาช่วยกันตีความจาก timeline ทางเวลาตรงนี้ก่อนนะพูดว่า I washed my car นะครับ I washed my car เฉยๆเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ในอดีตจบยัง จบแล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับปัจจุบันไหมไม่ฉะนั้นมันพูดถึงแค่ว่าล้างไปแล้วนะ ตอนนี้เป็นไงไม่รู้ใช่ไหมครับมันไม่เกี่ยวกับปัจจุบันทำไปแล้วอ่ะจบแล้วแค่นี้นี่คือสิ่งที่เขาสื่ออ่ะอันแรกนะครับข้ามผ่านนะครับอันที่สอง I have washed my car มาดูตรงนี้นะครับทั้งสองประโยคนี้ต้องเกี่ยวทั้งปัจจุบันและอดีตและปัจจุบันทั้งคู่นะครับหมายถึงยังไงอ่ะมาดูกัน I have washed my car เป็น present perfect ความหมายของ present perfect คือพูดถึงว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในอดีตและจบไปแล้วเนาะนะครับมันคือเหตุการณ์ที่กระทำในอดีตและจบไปแล้วดำเนินการจบไปแล้วในอดีตแต่มันต้องเกี่ยวกับปัจจุบันด้วยเพราะถ้าไม่เกี่ยวกับปัจจุบันเราใช้ past simple ก็ได้เนาะเกี่ยวกับปัจจุบันหมายถึงว่าสิ่งที่มันเกี่ยวข้องคือ Result มาถึงปัจจุบัน result คือผลลัพธ์ใช่ไหมครับไอเหตุการณ์จบไปแล้วแหละ แต่ปัจจุบันยังคงมี result อยู่ถึงตอนนี้เนาะอ่ะแล้วมันต่างยังไงกันในแง่ของ meaning I have washed my car คำถามแรกล้างรถเสร็จยัง เสร็จแล้วสินะครับ complete แล้วล้างรถเสร็จแล้วไม่มีอะไรที่มาล้างตอนนี้เนาะล้างรถเสร็จแล้วนะครับ แล้วยังไงต่อ แล้วมันต่างยังไงกับ I wash my car ต่อคือณปัจจุบันยังมีผลจากการล้างรถมาอยู่หมายความว่าไง รถยังสะอาดอยู่ เราพูดว่า I have washed my car ไม่ต้องพูดอะไรมากกว่านี้ คนฟังรู้เรื่องเลยว่ารถยังสะอาดอยู่ คือรถยังไม่วิ่งขับไปสกปรกอะนะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่านะ I washed my car เฉยๆเนาะ I washed my car เฉยๆ ความหมายที่เราสื่อมาในเรื่องของปัจจุบัน มันไม่มี นั่นหมายถึงปัจจุบันตอนนี้รถอาจจะสะอาดอยู่ หรือมันสกปรกไปแล้ว หรือมันเราขายรถไปแล้วไม่รู้นะครับ ไม่ได้พูดถึงเลยเนาะฉะนั้นการใช้ perfect tense มันเข้ามาง่ายๆเองคือเติม have ใน modal verb มาแต่ meaning มันมีความหมายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ I have washed my car นะครับคือรถยังสะอาดอยู่ล้างรถเสร็จแล้วเหมือนกันล้างรถยังสะอาดรถยังสะอาดอยู่นะอันที่ 3 I have been washing my car นะครับอันนี้คือ present perfect continuous ความหมายของมันเกี่ยวทั้งอดีตถึงปัจจุบันเหมือนกันแต่ต่างกันเล็กน้อยคือว่านะครับลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่อดีต แล้วมันก็ทำมาเรื่อยๆยังไม่จบนะครับทำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน เห็น meaning มันต่างกันไหมนะครับ เห็น meaning ที่ต่างกันเนาะเหตุการณ์เนี่ยยังไม่จบมันเริ่มตั้งแต่อดีต แล้วมันทำมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันเกี่ยวทั้งสองประเด็นแบบนี้นะครับ เริ่มในอดีต แล้วก็ทำมาต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบันนี่คือ present perfect continuous ฉะนั้นแค่เราเปลี่ยนรูปฟอร์มของ tense ให้กลายเป็น I have been washing meaning ประโยคนี้ต่างไปเลย ต่างไปจาก I have washed my car เพราะว่า I have been washing my car หมายถึงชั่วโมงที่แล้วฉันเริ่มล้างรถนะ 40 นาทีที่แล้วฉันก็ยังล้างรถอยู่ 10 นาทีที่แล้วฉันก็ยังล้างรถอยู่ ตอนนี้ฉันก็ยังล้างรถอยู่ ถูกต้องนะครับ เราแค่ใส่ modal verb เปลี่ยน structure มันเล็กน้อย meaning ทางเวลาเปลี่ยน เห็นไหมครับ พูดว่า I have washed my car นี่คือล้างเสร็จแล้วไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมแต่รถยังสะอาดอยู่ I have been washing my car ฉันยังล้างอยู่เลยยังไม่เสร็จเลย เห็นไหมว่าความหมายมันเปลี่ยนไปนะครับอ่ะ ทีนี้ถ้าบอกว่า I was washing my car ก็อีก meaning หนึ่งเหมือนกันถูกไหมในทางเวลานะครับ อันนี้หมายความว่าไง I was washing my car ตรงนี้สื่อตีความยากนิดหนึ่งเพราะมันพูดถึงว่าคล้ายๆกันในลักษณะหนึ่งคือว่าเหตุการณ์ทั้งคู่เนี่ย จบแล้วใช่ไหมครับจบแล้วทั้งคู่นะ past continuous จบแล้วนะแต่ว่ามันสื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเห็นว่าเอ้ยฉันใช้เวลานานกว่าปกติเลยนะในการล้างรถ I was washing my car อาจจะเป็นชั่วโมงเลยในตอนเช้า ฉันใช้เวลานานมากเลยในการล้างรถเนาะแล้วบอกว่า I wash my car เฉยๆแค่นี้นะครับ คือผู้ฟังฟังดูก็โอเคคุณทำเสร็จแล้วแล้วไง ไม่ได้มีเรื่องของเวลาอะไรนานไม่นานมาเกี่ยวเนาะนะครับ นี่คือลักษณะความแตกต่างของ Tense หลักๆ ตรงนี้ที่เราควรจะทราบในแง่ของ meaning ของมันนะครับ อันนี้คือเราเรียนตั้งแต่ประถมมัธยมมาหลายปีนะครับ ก็จบแล้วใน 5 นาทีนะครับอ่ะ ต่อมานะครับอีก tense หนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับคือ perfect อีกตัวหนึ่งนะครับ คือเรียกว่า past perfect จริงๆมีใครทราบบ้างว่า past perfect เนี่ยเอามาใช้ทำอะไร past perfect ยกตัวอย่างประโยคก่อนแล้วกัน past perfect เช่นบอกว่า I had อะไรดีล่ะ I had bought นะครับ a new car สมมุติ I had bought a new car นี่คือ past perfect นะครับ ต่างยังไงกับ present perfect ครับ ทีนี้ต่างคือใช้ had เนาะ อันนี้ใช้ have นะครับ อันนี้ใช้เป็น past ก็คือเป็น had นะครับ หน้าที่ของมัน อ่ะ เขียนบนเส้น timeline ก่อน เพราะเดี๋ยวเราก็มี structure ข้างล่างที่ต้องมาเขียนกันอีกทีหนึ่งนะครับ past perfect หน้าที่จำง่ายๆเลยนะครับ หลายคนอาจจะเดี๋ยวยังไงเราอ่าน passage ไปก็ต้องเจอโครงสร้างนี้อยู่นะครับ หน้าที่ของมันคือพูดถึงประเด็น นี้ประเด็นเดียวนะครับ นี่คือ past perfect นะครับ past perfect จะมาอยู่บนตรงนี้บนเส้นเวลา หมายความว่าไงนะครับ หมายความว่า past perfect คือ tense ที่อดีตที่สุดแล้วจาก tense ทั้งหมด เราจะใช้ past perfect นะครับ ความหมายของมันง่ายๆ คือมันเกิดขึ้นก่อนก่อนนะครับ ผมไม่เขียน เขียนแค่นี้พอเนาะ ก่อน past simple นี่คือความหมายของมันนะครับ past perfect ใช้เพื่อบอกว่ามันเกิดขึ้นก่อนประโยครอบๆ ข้างมันที่เขียนเป็น past simple ทั้งหมด โอเคไหมนะครับนะนี่คือความหมายของ past perfect ยกตัวอย่างเช่น I had bought a new car. <coughs> My car broke down. รถพัง I had bought a new car ตีความอันนี้กันนะครับ My car broke down. I had bought a new car นะครับ อ่ะ นี่คือ tense อะไร My car broke down broke เฉยๆ verb 2 เป็น past simple My car broke down เกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมรถฉันเสียนะรถเสียนะครับประโยคต่อมาบอก I had bought a new car นี่คือ past perfect อะไรต้องเกิดขึ้นก่อนกัน ตัวนี้ต้องเกิดขึ้นก่อน นะครับ นั่นหมายความว่า โอเค ไอ้รถที่เสียเนี่ยคือรถคันใหม่ที่ซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว นึกออกเนาะ นึกประโยคนี้ออกไหมเราต้องเปรียบเทียบกันนิดหนึ่งผมลบตรงนี้ออกแล้วกันนะ บอกว่าใช้เป็น tense เดียวกันนะครับ My car broke down, I bought a new car. My car broke down, I bought a new car. ประโยคที่ 1 ประโยคที่ 2 นี่ tense เดียวกัน past simple past simple ถ้าเขียนแบบนี้ความหมายทางเวลา บอกว่าไง รถฉันเสีย เสียแล้วใช่ไหมรถฉันเสีย หลังจากนั้นฉันก็เลยไปซื้อคันใหม่ คนละ meaning กันเลยเนาะ เห็นไหมว่าอันนี้เป็นพอใช้ tense เดียวกันเนี่ย เหตุการณ์มันต่อกันนึกออกไหมนะครับ รถฉันเสีย ฉันเลยไปซื้อคันใหม่นะครับ เสียแล้วเลยไปซื้อคันใหม่เลยนะครับ ต่อเนื่องกันเนาะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเปลี่ยนมาใช้แบบเมื่อกี้ ตรงนี้ไม่ได้บอกว่า I bought เราบอก I had bought อันนี้ไม่ได้แปลว่ารถฉันเสียเลยไปซื้อคันใหม่เนาะ ตรงนี้หมายถึงว่ารถฉันเสีย ไอ้ก่อนที่รถฉันเสียเนี่ย ฉันเพิ่งซื้อรถคันใหม่มาเองออกไหมนะครับ เจอฟอร์มนี้ต้องเกิดขึ้นก่อนประโยคข้างๆ ที่เป็น past simple โอเคนะ นี่คือ past perfect นะครับ meaning ของ past perfect ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะ ก็อาจจะรวดเร็วนิดหนึ่งนะครับ ก็เพราะว่าข้างล่างเราจะมีมาเขียน structure กันนิดหนึ่งว่า tense แต่ละ tense โครงสร้างหน้าตาเป็นยังไงมาทวนกันหน่อยนะครับ โอเค มีคำถามก่อนไหมครับ ในเรื่องของเวลาอยากถามประเด็นอะไรขึ้นมาบ้างไหมเอ่ย ในแง่ของ tense ตรงนี้อ่ะถ้ายังไม่มีนะฮะ ลบตัวอย่างนะครับ อ่ะประเด็นหลักๆนะครับในไอ้ช่องด้านล่างเนี่ยที่อยากจะให้เรารีวิวนะครับก็คือเรื่องตัวคอลัมน์สุดท้าย keyword of time เพราะว่า tense นะครับเวลาเอามาทำในโจทย์ของ TOEIC เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคือเราไม่ได้มีหน้าที่ไปตีความ tense อะไรมากมายใน part grammar นะครับแต่หน้าที่ของเราคือต้องรู้ว่าเอ๊ะเราจะเจอข้อนี้ดูยังไงแล้วเรารู้ว่าต้องใช้ perfect เอ๊ะดูยังไงแล้วเรารู้ว่าต้องใช้ past simple หนึ่งในสิ่งที่เราเอามาดูนั่นคือคำทางเวลาของแต่ละ tense เพราะแต่ละ tense เองมันใช้เรียกว่าหน้าที่ทางเวลาต่างกันหมดเลยใช่ไหมฉะนั้นมันก็จะมีคำทางเวลาที่ใช้คนละตัวกันนะครับเริ่มจาก present simple ก่อนเลยแล้วกันผมลบตรงนี้หมดเลยแล้วฮะ